เปิดตลาดออนไลน์ลาวพม่ากัมพูชาเวียดนามมีประชากรมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนรอซื้อของออนไลน์คุณอยู่ ยังมีคนอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนรอคุณอยู่นะครับที่ CLMV หรือลาวพม่ากัมพูชาเวียดนามคนเหล่านี้ครับชอบสินค้าไทยมากๆและมีกำลังซื้อมากด้วยนะครับมีแบรนด์อยู่ในประเทศเขาก็น้อยแปลว่าคุณสามารถไปตีตลาดนำสินค้าคุณไปตีตลาดตามประเทศเหล่านี้ได้เลย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าประเทศไทยนะครับอารมณ์เดียวกับที่ไทยชอบเกาหลีแต่ CLMV หรือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยชอบเราเหมือนกันฉะนั้นสินค้าเหล่านี้ครับเป็นสินค้าที่เขาชอบอยู่แล้ว เรากินอะไรใช้อะไรเขาก็กินใช้เหมือนกันวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน บอกเลยครับคิดจินตนาการดูง่ายๆประเทศไทยมีประชากรเจ็ดสิบล้านคนมีคนที่สำเร็จในการขายออนไลน์และรวยจากการมีออนไลน์ลืมตาอ้าปากเป็นจำนวนมาก จากเจ็ดสิบล้านคนแต่วันนี้ผมจะชวนคุณมาเปิดตลาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนคุณคิดดูครับว่ายอดขายหรือกำลังซื้อมันจะเยอะขนาดไหน ด้วยขนส่งของผมครับทีมงานของผมที่อยู่ตามแต่ละประเทศ ลาวพม่ากัมพูชาและเวียดนาม ผมมีระบบในการ support คุณในการสต็อกแพ็คส่งเก็บปลายทางและโอนเงินข้ามประเทศ และยังมีบริการเสริมอีกสองอย่างก็คือในส่วนของแอดมินและการทำการตลาดโฆษณา Facebook ครบวงจร ครบวงจรเพียงคุณให้เราพาคุณไป เรา The Next Station เราจะเป็นสถานีต่อไปไม่ว่าคุณอยากจะไปที่ประเทศไหนสถานีไหนเรายินดีพาคุณไปครับ ถ้าสนใจทัก inbox มาหาเราได้เลยนะครับผมแซมโชตินินจิตรสังเกียรติยินดีให้บริการทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ